ชาดก ห้าร้อย ชาติ สีลานิสังสชาดก ชาดกว่าด้วยอานิสงส์ของศีล สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร ได้มีบรรดาผู้มีศรัทธาและเลื่อมใสในคำสอนของพระองค์ เดินทางมาจากพื้นที่ใกล้ไกล เพื่อเข้าเฝ้าฟังพระธรรมเทศนากันเป็นอันมาก ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ จึงเป็นเหตุให้บรรดาอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายไม่อยากพลาด แม้แต่การหยิบยกเริ่มต้นเรื่องราวขึ้นมาเล่าทำให้ทุกคนต่างรีบเร่งเดินทางไปเข้าเฝ้ากันเช้าตรู่ นี่เธอเร่งเดินกันเร็วๆเข้าเถิด ดูสิ เรามาสายรั้งท้ายใครเพื่อนเลยนะเนี่ย เราก็เร่งเดินจนผ้าถุงจะฉีกแล้วนี่ เธอเอ้ย นี่ถ้าไม่เป็นเพราะรอคิวเรือข้ามฟาก เราทั้งคู่ก็คงไม่สายอย่างนี้หรอก น่าอย่าไปโทษใครอื่นเลย เราทั้งคู่ก็ออกจากเรือนสายกันด้วยล่ะ ไป เร่งเดินเถอะ ดูสิ คนพายเรือข้ามฟากยังเดินนำเราไปไกลโขเลยโน่น แต่กระนั้นก็ยังมีอุบาสกผู้หนึ่งที่เร่งรุดเดินทางมาไกลจากต่างเมือง แต่ก็ยังพลาดเรือท่าข้ามฟากด้วยฝีพายต่างพากันไปเข้าเฝ้าองค์พระศาสดากันหมดแล้ว โอ้ นี่เรามาช้า ไม่ทันเรือเสียแล้วกระมัง เรือข้ามท่า ถึงร้างคนพายเช่นนั้นแล้วนี่ เราจะทำยังไงดี ไม่รีบก็คงไม่ทันซะด้วยสิ ด้วยความตั้งมั่นในจิต และไม่เคยต้องพลาดการแสดงพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ อุบาสกท่านนี้จึงตัดสินใจที่จะพิชิตแม่น้ำอิรวดีนี้ ด้วยการก้าวผ่านไปเหมือนเดิม อยู่บนผืนดิน โดยมีศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง ในเมื่อเรามาเพราะความศรัทธาในพระพุทธองค์เป็นปิติ ดังนั้นเราก็จะเอาพระพุทธองค์เป็นที่ตั้งแห่งจิต แล้วคิดก้าวข้ามธารอันกว้างใหญ่นี้ให้ได้ เพียงก้าวแรกแห่งศรัทธาที่ชายหนุ่มผู้นี้มีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พลันความอัศจรรย์ก็บังเกิด เมื่อเท้าทั้งสองของเขาหาได้จมลงสู่ห้วงนทีไม่ สร้างความประหลาดใจแกมปิติใจแก่เขายิ่งนัก ฮะ นี่เราเดินบนผิวน้ำได้หรือนี่ ช่างเป็นปาฏิหาริย์ที่ยากที่จะเกิดแก่ปุถุชนเช่นเราเสียจริงๆ ช่างโชคดีโดยแท้ ได้มีโอกาสเดินบนผิวน้ำเหมือนเหยียบลงบนแผ่นดินเยี่ยงนี้ ฟองคลื่นเหล่านั้นก็ช่างสวยงามเสียจริงๆ ขณะที่กำลังเดินข้ามแม่น้ำอิรวดีไปได้ครึ่งของความกว้างใหญ่เสมือนเดินอยู่บนพื้นดินอยู่นั้น ชั่วแวบหนึ่งชายหนุ่มก็เกิดเซเสียหลักเท้าจมลงไปสู่ห้วงนที ด้วยจิตที่ยึดองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งเริ่มอ่อนแรงลงจากการเผลอใจไปลุ่มหลงในปาฏิหาริย์ที่บังเกิด แย่แล้ว เรากำลังจะจมน้ำตายหรือนี่ จะทำยังไงดีละเนี่ย พระพุทธองค์ ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับกระผมอีกครั้งด้วยเถิด จังหวะที่กำลังตกใจกลัว ภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ลางเลือนก็เริ่มกลับมาแจ่มชัดขึ้นอีกครั้ง เมื่อชายหนุ่มตระหนักได้ว่าเป็นเพราะจิตที่ยึดเอาพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นั้นอ่อนกำลังลงจากความเผลอไผลชั่ววูบ เท้าทั้งสองข้างก็ลอยสูงขึ้นมาเหนือน้ำได้อีกครั้งหนึ่ง พุทโธธัมโมสังโฆ เฮ้อ นึกว่าจะต้องมาจมน้ำตายอยู่ตรงนี้ซะแล้วสิเรา รีบเดินข้ามไปดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทันการ เมื่อข้ามแม่น้ำสำเร็จ ชายหนุ่มก็ปลื้มใจยิ่งนัก ที่พลาอานุภาพแห่งศรัทธาในพระพุทธเจ้าได้แสดงปาฏิหาริย์ได้บังเกิดขึ้นกับชีวิตเขา จึงไม่รอช้า เร่งมุ่งหน้าสู่พระวิหารเชตวันในทันที เพื่อจะทูลเรื่องที่เกิดขึ้นให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทราบ ขณะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมเทศนาให้บรรดาผู้ที่เข้าเฝ้ากันอย่างล้นหลามอยู่นั้น พระพุทธองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งที่เพิ่งจะเดินทางเข้ามาถึงห้องแสดงธรรมด้วยสภาพเปียกปอน จึงหยุดการแสดงธรรมลงชั่วครู่ ดูก่อนอุบาสก ท่านเดินทางมาถึงโดยเหน็ดเหนื่อยน้อยกระมัง พระเจ้าข้า ขออุบาสกจงเข้ามานั่งใกล้ๆเราเถิด จะได้เล่าความปิติที่เจ้าพบมาให้แก่เราและท่านทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้ได้ฟังกัน พระเจ้าข้า ครั้นชายหนุ่มได้รับคำเชื้อเชิญจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นนั้นก็ดีใจยิ่งนัก ที่จะได้ทูลเรื่องราวที่ผ่านพบเมื่อครู่ให้พระองค์ได้ทรงทราบ ข้าแต่พระพุทธองค์ หม่อมฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งพระเจ้าค่ะ ที่ได้กราบทูลเรื่องราวที่ปิติยิ่งให้พระองค์ได้ทรงทราบพระเจ้าค่ะ ขออุบาสกจงเล่ามาเถิด พระเจ้าค่ะ ชายหนุ่มเล่าปาฏิหาริย์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่ให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทราบว่าตัวเองสามารถเดินข้ามแม่น้ำอิรวดีอันกว้างใหญ่มาได้ด้วยวิธีใด ด้วยหม่อมฉันมีความปิติยึดเอาพระพุทธองค์เป็นที่ตั้งมั่นแห่งจิต จึงทำให้หม่อมฉันก้าวข้ามแม่น้ำอิรวดีมาได้ เหมือนการเดินอยู่บนพื้นดินพระเจ้าค่ะ ดูก่อนเถิดอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย มิใช่เพียงอุบาสกท่านนี้เท่านั้นที่ระลึกถึงพระพุทธคุณแล้วได้ที่พึ่ง หากแต่กาลก่อนมาก็เคยเกิดปาฏิหาริย์เช่นนี้ขึ้นแล้ว ในอดีตกาลอันไกลโพ้น เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยชาตินามว่ากัสสปะ ได้มีพระอริยสาวกผู้เป็นพระโสดาบันโดยสารเรือไปทำธุระยังต่างแดนกับช่างตัดผมผู้หนึ่ง ท่านเจ้าคะ ดิฉันต้องขอรบกวนท่านให้ช่วยดูแลสุขทุกข์ของสามีดิฉันระหว่างการเดินทางในครั้งนี้ด้วยเจ้าค่ะ เจ้าอย่าได้ห่วงอันใดเลย ตลอดการเดินทางนี้ เราจักช่วยดูแลสามีเจ้าให้เอง ท่านรับปากอย่างนี้ ดิฉันก็สบายใจขึ้นมาหน่อย ว่าท่านและสามีของดิฉันจะกลับมาตามกำหนดเวลาได้อย่างปลอดภัย ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะที่รัก เสร็จธุระแล้ว ตัวพี่จะกลับมากอดเจ้าให้ชื่นใจ พี่ไปละ การเดินทางในครั้งนี้ใช้ระยะเวลาเดินทางนับสิบวันกว่า จะถึงเมืองท่า ที่ทั้งสองมีธุระที่จะต้องไปจัดการค้าขาย เออ นี่ก็เพิ่งจะผ่านไปได้ห้าวันเอง เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยด้วยซ้ำ ข้าเริ่มคิดถึงบ้านขึ้นมาแล้วล่ะสิ เอาน่า จะทำการใหญ่ต้องใจเย็นๆนะน้องชาย นี่อีกไม่ถึงสิบวัน เดี๋ยวเราก็ถึงที่หมายกันแล้ว อืม ข้าจะอดทนต่อไปแล้วกัน ไปทำงานต่างเมืองคราวนี้ ข้าต้องเก็บเงินกลับมาสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้ คอยดูเถอะ ล่วงเข้าสู่วันที่เจ็ด เรือสำเภาที่ทั้งสองอาศัยข้ามฝั่งทะเล ก็ประสบเข้ากับพายุหมุนลูกใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นมาท่ามกลางมหาสมุทร ท่านดูพายุหมุนนั่นสิ เห็นทีเรือเรา เรือของเราคงจะแย่แน่งานนี้ อาจจะไม่แย่อย่างที่ท่านคิดก็ได้ ว่าแต่เราเข้าไปหาที่หลบพายุกันในเรือดีกว่า อีกไม่นานมันก็ผ่านไปแล้วล่ะ ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มทั้งสองจะเข้าไปหาที่หลบพายุในเรือได้ตามที่คาดการไว้ พายุหมุนก็โหมเข้ามาปะทะกับเรืออย่างจัง ความแรงและเร็วของพายุส่งผลให้เรือสำเภาที่ทั้งสองโดยสารมาอับปางลงสู่ก้นมหาสมุทรในทันที อ้า พ่อจ๋า แม่จ๋า ช่วยลูกด้วยเถิด จะจมน้ำตายอยู่แล้ว โอ๊ย โอ๊ย ลูกยังไม่อยากตายเลย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต คุณพระคุณเจ้า ช่วยลูกด้วย ลูกยังสั่งสมบุญไม่เต็มที่ โอมนะโมพุทธายะ อรหังสัมมา เรือสำเภาที่ทั้งคู่โดยสารมา พังพ่ายยับให้กับพายุหมุนที่ก่อตัว และเข้าโจมตีเรือที่ลอยล่องมาอย่างรวดเร็ว จนเรือแตกและจมลงสู่ก้นทะเล ผู้คนที่โดยสารมากับลำเรือตายหมด ยกเว้นก็แต่ พระอริยสาวกกับช่างตัดผมเท่านั้นที่รอดมาได้ราวปาฏิหาริย์ น้ำทะเลนี่เค็มชะมัด โอ้โห สงสัยว่าเราจะเป็นพันตายยาก สาธุ ขอให้เราทั้งสองมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยกลับถึงบ้านด้วยเถิด หลังดีอกดีใจที่รอดตายจากเหตุการณ์เรือแตกมาได้ ทั้งคู่ก็พยุงตัวเกาะไม้กระดานเรือเรื่อยไป สุดแต่กระแสน้ำจะพัดพา เลยผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อน จวบจนตะวันแดงสาดแสงกล้าในบ่ายของวันใหม่ ทั้งคู่จึงได้สติฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยถูกความร้อนของดวงตะวันแผดเผา โอ้ย นี่เราอยู่ที่ไหนละเนี่ย โอ้ย หิวชะมัดเลย นั่นเกาะนี่นา ไม่ได้การละ ต้องรีบปลุกให้เขาตื่นขึ้นมา ช่วยกันพายกระดานเข้าเกาะ ก่อนที่น้ำทะเลจะพัดให้เราห่างออกไป ความดีใจที่ได้พบผืนดินอีกครั้ง บวกกับความหิวโหย จึงทำให้ชายหนุ่มร้องเรียกพระอริยสาวกที่ยังนอนสลบไสลไม่ได้สติตื่นขึ้นมาอย่างรีบร้อน นายท่าน นายท่าน ตื่นเถอะ ตื่นเถอะเร็วเข้า เรารอดตายแล้ว โอ้ย ปวดเมื่อยทั้งร่างกายไปหมดเลย มีอะไรหรือ ทำไมเจ้าถึงได้ตื่นตกใจขนาดนั้น เกาะนายท่านเกาะไหนล่ะ เรายังไม่เห็นอะไรเลย ไม่ใช่ทางนั้น นายท่านทางนี้ มาเถอะ เรามาช่วยกันเอามือพายกระดานนี้เข้าเกาะกันดีกว่า หิวจนตาลายแล้วเนี่ย เผื่อที่นั่นจะมีอะไรให้เรากินให้รอดตายได้ ความอ้างว้างในทะเล และประสบการณ์การที่เลวร้ายที่เพิ่งผ่านกันมาเมื่อวาน ทำให้คนทั้งสองเร่งฝีพายแข่งกับกระแสน้ำอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อเห็นแผ่นดินอันเป็นที่ตั้งของความหวัง ซึ่งทำให้มีชีวิตยืนยาวอยู่ต่อไป ช่วยเร่งฝีพายเข้าอีกนิดเถิดนายท่าน เราก็เต็มที่แล้วนี่ อย่าเร่งนักเลย เราเหนื่อยเหลือเกิน อดทนอีกนิดกันนายท่าน ข้าว่าอีกไม่กี่อึดใจก็จะถึงเกาะแล้ว มิช้านานทั้งสองก็พายกระดานเรือแตกมาจนถึงเกาะที่เคยมองเห็นอยู่ไกลๆ จากนั้นก็ล้มตัวนอนแผ่ราบแผ่หราบนพื้นทรายทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นดินได้อีกครั้ง ด้วยความหิวโหยและเหน็ดเหนื่อยเป็นกำลังกับเรื่องราวที่ผ่านมา อืม ในที่สุดก็มาถึงจนได้ เรานี่เหนื่อยแทบขาดใจให้ได้เลยนะ เฮ้อ ค่อยยังชั่ว ข้านี่แทบขาดใจตาย เพราะหิวจนไส้กิ่วแล้วนายท่าน วานก่อนก็ไม่ได้กินอะไรก่อนเรือล่มเสียด้วยสิข้าเนี่ย ว่าเดี๋ยวเราพักเหนื่อยก่อนสักครู่ แล้วค่อยสำรวจ เอ่อ เกาะหาผลหมากรากไม้กินกันให้รอดตายดีกว่านะ อืม ได้สิ เราก็หิวเหมือนกัน หลังจากฟื้นจนพอมีกำลังกลับมา ชายหนุ่มที่ต่างกันทั้งวัยวุฒิและศีลสัตย์ก็ถือที่ถือครอง ก็พากันตะลอนสำรวจเกาะเล็กๆนั้นไปจนทั่ว เพื่อเสาะหาลูกไม้และผักหญ้าประทังชีวิต อืม จะมีอะไรที่พอจะกินประทังชีวิตได้บ้างนะ หิวเหลือเกิน แต่ยิ่งเดินยิ่งนาน ยิ่งไม่เห็นอะไร ต้นไม้แต่ละต้นก็ดูหน้าตาคุ้นๆ เหมือนต้นมะม่วง ต้นขนุนแถวบ้าน แต่ทำไมถึงไม่เห็นลูกเห็นดอกเลยล่ะเนี่ย เห็นทีคงจะต้องทนหิวไปอีกนานแล้วเรา ค้นหากันอยู่นานจนเกือบทั่วเกาะ ทั้งคู่ก็ยังคงไม่พบเจอผลไม้หรือหัวเผือกหัวมันที่จะพอนำมากินประทังชีวิตได้ ได้แต่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เหมือนจะจำนนกับชะตากรรมที่พบเจออย่างนั้น เอ๊ สงสัยจะพากันมาอดตายที่เกาะนี้กันแล้วล่ะมั้ง ดูเกาะก็อุดมสมบูรณ์ดี แต่ทำไมไม่มีหัวเผือกหัวมันให้เราขุดกินเลยนะ ขนาดนกหนูก็ยังไม่เห็นมีสักตัวเลยนี่ ขณะที่ชายหนุ่มที่เป็นช่างตัดผมกำลังหมกมุ่นครุ่นคิดเรื่องปากเรื่องท้องอยู่นั้น พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นกระต่ายตัวอ้วนพีโผล่ออกมาจากรูหนึ่งใกล้ๆกับพงหญ้าเขียวขจีกอใหญ่ ขอบคุณสวรรค์ที่ส่งอาหารมาให้ข้าน้อยผู้ยากไร้ รอข้าเดี๋ยวนะเจ้าอาหารจานเด็ด ข้าจะจัดการกับเจ้าเดี๋ยวนี้ละ ชายหนุ่มหันไปเห็นก้อนหินขนาดใหญ่กำลังเหมาะมืออยู่บนพื้นใกล้ตัว ก็ค่อยๆก้มตัวลงไปคว้าก้อนหินนั้นขึ้นมา ก่อนจะออกแรงขว้างก้อนหินไปโดนหัวกระต่ายเคราะห์ร้ายเข้าอย่างจัง เสร็จข้าแล้ว รอดตายแล้วละงานนี้ ด้วยความดีใจที่จะไม่ต้องอดตายบนเกาะอันเปลี่ยวร้างเช่นนี้ ช่างตัดผมจึงรีบจัดการถอนขนควักเครื่องใน ติดไฟปิ้งย่างซากกระต่ายในทันทีโดยไม่รอช้า กลิ่นมันช่างหอมหวนชวนทานเสียจริงๆ นี่ก็ย่างจนได้ที่แล้ว ไปตามนายท่านมากินกระต่ายย่างดีกว่า เนื้อกระต่ายสดๆย่างจนเหลืองหอมช่วยกระตุ้นให้ท้องของช่างตัดผมหนุ่มร้องโครกครากจนไม่อาจรอต่อไปได้อีกช้านาน ดังนั้นเขาจึงจำต้องผละจากตำแหน่งที่นั่งย่างกระต่ายไปชั่วครู่ เพื่อออกไปตามพระอริยสาวกให้มาทานเนื้อกระต่ายด้วยกัน นี่นะนายท่าน ข้าว่าอาหารมื้อนี้จะทำให้เรารอดตายไปได้อีกสองสามวันเลย ข้านี่มันเก่งจริงๆเลย เจ้าไปขุดหัวเผือกหัวมันในอีกด้านหนึ่งของเกาะมาได้เยอะเลยหรือนี่ ช่างตัดผมไม่เสียเวลา ตอบคำถามด้วยความหิวผนวกกับความภูมิใจในฝีมือหาอาหารของตน จึงได้แต่เดินอมยิ้มมุ่งตรงไปที่กองไฟย่างกระต่ายอย่างรีบเร่ง นี่ไงนายท่านอาหารมื้อสำคัญที่จะทำให้เราทั้งคู่ไม่อดตาย เรารีบมากินกันเถอะ ข้าหิวจนจะยืนไม่ไหวต่อไปอีกแล้ว ครั้นเห็นอาหารที่ช่างผู้เป็นช่างผมเตรียมไว้ให้ พระอริยสาวกก็ได้แต่อ้ำอึ้ง ยืนกรานปฏิเสธสิ่งที่จะมาดับความหิวโหยนั้นอย่างเป็นแม่นมั่น นี่คือเนื้อกระต่ายส่วนของนายท่านอ่ะ รับไปสิ เราต้องขอขอบคุณเจ้ามาก ที่เตรียมอาหารนี้ไว้ให้กับเรา แต่เราคงขอปฏิเสธความหวังดีของเจ้าในครั้งนี้เสีย อ้าว ทำไมล่ะนายท่าน หรือว่าเนื้อกระต่ายไม่น่ากิน เบื้องหลังเนื้อกระต่ายนี้ก็คือ หนึ่งชีวิตที่ท่านพรากมา หากข้ากินเนื้อกระต่ายร่วมกับเจ้า ก็คงไม่ต่างไปกับการทำปาณาติบาต จึงถือว่าผิดศีลในข้อหนึ่ง ดังนั้น เราจะขอตั้งจิตมั่นในศีล และยึดเอาศีลเป็นที่พึ่งให้พ้นเภทภัย งั้นก็ตามแล้วกัน ข้ากินคนเดียวทั้งตัวก็ได้ ไหวอยู่แล้ว เมื่อพระอริยสาวกยืนกรานปฏิเสธเนื้อกระต่ายอย่างแข็งขัน ช่างตัดผมหนุ่มจึงจัดการเนื้อกระต่ายที่ฆ่าและจัดการปรุงเองกับมือหมดไปเพียงชั่วเวลาไม่นาน เออ อิ่มจัง นอนเอาแรงสักงีบดีกว่า ณ ที่นี้นอกจากพระรัตนตรัยแล้ว เราก็ไม่มีที่พึ่งอื่นใด ฉะนั้นแล้วเราจะระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนี่แหละ เป็นที่พึ่งยามคับขัน ขณะที่พระอริยสาวกเจ้าระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอยู่นั้น พลันพญานาคราชที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนั้นก็ปรากฏกายขึ้นมา หลังพญานาคปรากฏกายขึ้นมาเหนือพื้นน้ำได้มานาน ก็เนรมิตร่างกายของตัวเองให้เป็นเรือสำเภาลำใหญ่เต็มไปด้วยรัตนะเจ็ดประการ เสากระโดงทั้งสามทำจากแก้วมณีสีอินทนิล ใบเรือและคันใบทำจากทอง เชือกทุกเส้นบนเรือทำจากแร่เงิน เรือสำเภางามลอยอ้อยอิ่งมาบริเวณชายเกาะที่คนทั้งสองพักผ่อนอยู่อย่างเงียบเชียบ เหมือนจงใจจะไม่ให้คนทั้งคู่รู้สึกตัวกัน บนเกาะนี้ มีใครจะไปชมพูทวีปกับเราไหม โอ้ มีเรือจะไปชมพูทวีปผ่านมาทางนี้พอดีเลย ช้าก่อนท่าน เราขออาศัยเรือไปชมพูทวีปด้วยคน เราไม่ได้หมายถึงเจ้า แต่เราหมายถึงท่านผู้นั้นต่างหาก ด้วยเหตุผลอันใดหรือ ที่ทำให้ท่านเจาะจงเลือกเพียงเราขึ้นไปโดยสารบนเรือของท่านเพียงลำพัง ทำไมท่านไม่รับชายผู้นี้ขึ้นไปด้วยล่ะ เพราะชายผู้นั้นเป็นผู้ทุศีล ผิดศีลในข้อปาณาติบาต ด้วยเหตุนี้ เราจึงนำเรือมารับแต่เพียงท่าน ถ้าเป็นเช่นนั้น เห็นจะไม่เข้าที เพราะตัวเรานี้ได้รับปากกับภรรยาของเขาไว้ว่า เราจะดูแลเขาระหว่างการเดินทางมาด้วยกันในครั้งนี้ หากเป็นเช่นนี้ เราใคร่ขออนุโมทนาบุญในส่วนที่เราได้ทำทานและด้วยศีลภาวนาที่รักษามาตลอดชีวิตให้กับเขาด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออนุโมทนาสาธุ ถ้าเช่นนั้น เราขอเชิญท่านทั้งสองขึ้นมาบนเรือเถิด เทวดาประจำสมุทรบนเรือพญานาคจำแลง ได้เหาะลงมาพาชายหนุ่มทั้งสองขึ้นเรือ แล้วพาลอยล่องมุ่งหน้าสู่ชมพูทวีป เรือสำเภางามล่องลอยมาเพียงชั่วไม่นานก็ถึงฝั่งชมพูทวีปอันเป็นบ้านเกิดของคนทั้งสอง พร้อมทั้งมอบทรัพย์สมบัติให้ทั้งคู่ไว้อีกด้วย ดูเถิดท่านทั้งสอง นี่แหละคือผลของศรัทธา ศีลและจาคะ จึงทำให้มีพญานาคแปลงตนเป็นเรือ นำอุบาสกผู้มีศรัทธาไปถึงจุดหมายด้วยประการฉะนี้ บุคคลเราจึงควรคบหาแต่สัตบุรุษ และพึงทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษ เพราะการอยู่ร่วมกันกับสัตบุรุษเช่นนี้ นายช่างตัดผมจึงถึงแก่ความสวัสดี ขอรับกระผม เมื่อกล่าวจบ พญานาคก็กลับวิมานของตนไป พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว ทรงประกาศสัจธรรม ในเวลาจบสัจธรรม อุบาสกตั้งอยู่ใน สกทาคามิผล แล้วทรงประชุมชาดกว่า อุบาสกโสดาบัน ในกาลนั้นครั้นเจริญมรรคให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็นิพพาน พญานาคกำเนิดเป็นพระสารีบุตร ส่วนเทวดาประจำสมุทรคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ